คู่ซ่าปลาไพดูโอสยบมารโคตรมหาปลัย
ร่วมปฏิบัติการโดยชาหมักคอมบูชาบีทาเก้น นี่คือภาพเหตุการณ์งานสวดอภิธรรมศพคุณยายโมแซ่ตัน ดูผิวเผิน คุณผู้ชมอาจจะคิดว่านี่คืองานศพของคุณยายรายหนึ่งที่ถึงแก่กรรมด้วยโรคชรา แต่ความจริงแล้วก่อนคุณยายโมแซ่ตันจะเสียชีวิต มีสิ่งที่ทีมงานคู่ซ่าไม่คาดคิดและยากที่จะอธิบายด้วยวิธีวิทยาศาสตร์ ภารกิจคู่ซ่าปลาไผ่หมายเลข ยี่สิบสี่ ปลดปล่อยวิญญาณสิงร่างคุณยายโมแซ่ตัน คำเตือน ภาพและเสียงเหตุการณ์ต่อจากนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ก่อนคุณยายโมแซ่ตันจะเสียชีวิตเพียงสองวัน โดยทีมงานคู่ซ่าได้รับการอนุญาตจากญาติเป็นที่เรียบร้อย
ผมเป็นทีมงานรายการคู่ซ่าปลาไพนะครับจะขออนุญาตถ่ายนะครับ เพราะว่าพอดีมีผู้ป่วยอยู่ด้วยอะไรเงี้ยทราบว่าทางครอบครัวอนุญาตไหมครับ
อนุญาตครับ
ขอบคุณครับ
วันที่ สาม มิถุนายน ทีมงานคู่ซ่าปลาไพลงพื้นที่ตรวจสอบครอบครัวหนึ่ง ในจังหวัดสุพรรณบุรี ร้องขอให้หมอปลาช่วยเหลือ กรณีคุณยายโมแซ่ตัน อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี มีอาการคล้ายผีสิงร่าง โดยอาการตอนกลางวันจะเป็นเหมือนยายชรานอนติดเตียง ไม่มีเรี่ยวแรง แต่พอตกกลางคืนจะเป็นเหมือนอีกคน แววตาดำใหญ่ขึ้นและมีเรี่ยวแรงมากกว่าปกติ
อาการเขาคือหลอนน่ากลัวเหมือนโดนผีสิงอะ ตอนป่วยครั้งแรกอะแกไม่ได้มีอาการนี้เลย แล้วก็ไม่ได้ผอมแบบนี้ แกอ้วนเป็นคนแบบสมบูรณ์นะคะ
ไปหาหมอเขาก็ไม่ค่อยอยากจะไปอะเนาะ พอทนไม่ไหวเขาก็ถึงไป ตอนหลังเนี่ยเขาบอกว่าน้ำท่วมปอด ตอนแรกก็บอกว่าหัวใจโตมั้งอะไรเงี้ย
อืม
บอกไม่รู้จะทำยังไง เขาก็ไปนั่งตากยุงมั่งอะไรมั่ง ยุงกัดเขาไม่รู้สึก
เคยแบบว่าให้พระมาช่วยหรือว่า
ยังไม่มี ไม่
มีแค่น้ำมนต์เอามาให้กิน
ไม่ไม่ไม่มีห้านะห้าพระที่รู้จักนะที่ทำได้นะ ไม่มี
แต่เขาจำในครอบครัวได้ทุกคนใช่ไหมคะ
ได้จำได้
ล่าสุดก่อนที่เขาจะทรุดหนักคือตัวหนูเองเลยฝัน ฝันเขากลับมาจากโรงพยาบาลไงฝันว่ามีคนแก่อะ ประมาณสิบคน ล้อมรอบเขาอยู่เราก็แบบไงอะกำลังเหมือนแบบในฝันนะเราดูแลเขาอยู่ แล้วเนี่ยไอ้พี่สิบคนนะมันมีอยู่สองคนใต้เตียงคนนึง แล้วก็ข้างบนคนหนึ่งที่วิ่งดิ่งจะมาทำร้ายเรา
อืม
คือมันแบบมันจะมาทำร้ายเรา <laughs> แต่ตอนนั้นไม่รู้เป็นไรเนาะเราก็สวดมนต์แล้วเราก็ มันมีนั่นเราก็มัดไปในความฝันนะเนาะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอะหลังจากที่ว่ามัดนี่แหละคำว่ามัดเนี่ย แกจะเพ้อตลอดเลยทั้งๆที่เราไม่เคยเล่าความฝันให้ฟังนะว่าเรามัดผีไว้สองตัวที่โต๊ะน่ะเพ้อมาตลอดบอกว่าปล่อยมันไปปล่อยมันไปให้มันออกไปหากินกูจะได้มีกำลังทำมันออกหากินได้
เหมือนเขารู้ความฝันพี่เหรอ
ใช่ค่ะเขารู้ความฝัน
เหตุการณ์อะไรครับถึงเชื่อว่าเขาโดนผีสิงอ่ะมีพฤติกรรมยังไง
คือแก แกเริ่มเพ้อแล้วเขาจะคุยอยู่คนเดียวก็จะแอบดู แอบดูเพราะเขาแบบ อยากกินนู่นอยากกินนี่แล้วก็อยากออกหากินแต่ออกหากินไม่ได้ร่างกายไม่ไหว
เขาอยากกินอะไร
เขาไม่บอกนะแต่เขาพูดอย่างเดียวว่าอยากกินของสดของคาว อยากกินไอ้ไผ่ กูเรียกไอ้ไผ่ไอ้ไผ่ไม่มาหากูกูจะกินมัน
จาก ไอ้ไผ่นี่คือใครครับ
หลานชาย
คิดว่าใช่ป้าเราไหม
ไม่ใช่เพราะว่าตอนแววตาที่เขาพูดตาเขาดำมันใส่คอนแทคเลนส์เลยตั้งแต่สามทุ่มสี่ทุ่มขึ้นไปตาเขาจะดำปี่เลยดำน่ากลัวมากเหมือนที่อัดคลิปส่งมาให้ดูอะ
โจ๊กอย่างเงี้ยชงให้กินอย่างเงี้ยเขาบอกว่าที่เขาจะไม่กินเขาบอกว่าไม่หิว
กินแต่น้ำ
เขาบอกไม่หิวทีแรกเขาบอกก็หิวคนเก้าพอป้อนเขาบอกว่าไม่หิว บอกไม่หิวพอกลางคืนขึ้นมา อู้หิวอู้หิว
แล้ววันนี้เขารู้ไหมว่าหมอปลามา
รู้วันนี้เขาเพ้อทั้งวันเลยเขาบอกว่าจะต้องหนีไป มันมาแล้วทอดเมื่อเช้านี่ทอดพระออกทอดสายสิญจน์อันเนี้ยออกเขาทอดเองเลยทั้งทั้งที่ตัวเองอะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะแม่เป็นคนป้อนข้าว
อืม
อืม
โจ๊กเขาเพ้อเขาทอดพระทอดอะไร
เขาถอดเองเหรอคะ
ทอดเองที่หนทูนนั่นก็ทอดนะนะ ทอดทอดเองหมดเลย
อืม
แล้วก็เอาเอาผ้าของหลวงพ่อโตวัดป่าวัดป่าเลไลอ่ะมาผูกเขา ขนาดมัดแน่นๆนะเขายังแกะได้เลย
และนี่ก็คืออาการของยายโมแซ่ตันที่หลานสะใภ้ถ่ายไว้ได้
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวบางทีบอกใครเข้ามาเรียกไป
อืม รู้เลย เรียกอะไร หืม เรียกอะไรล่ะ
ไม่รู้
อ้าว แล้วรู้แล้วพูดมาได้ไงว่าเดี๋ยวเขาเรียกไปเรียกอะไรล่ะ
เอาเราไม่รู้
ฮะ
ได้มันโลด
อื
มันโลด
ม อืม
อาการของคุณยายโมแซ่ตันตอนกลางวันจะไม่มีเรี่ยวแรงนอนนิ่งสงบแล้วแววตาใสปกติส่วนในตอนกลางคืนจะมีเรี่ยวแรงยกแขนขาได้แววตาจะดำเข้มขึ้นใหญ่ขึ้นกว่าปกติ และที่สำคัญ มักจะพูดเรียกหลานๆเข้าไปหาและจะขอกินหลานๆ
อ๋อ
อ๋อด้านในเข้าไปด้านใน
ผมเห็นยายผมเริ่มแย่แล้ว
มันอาการทำไมพี่ที่เห็นแล้ว
แค่นี้ตอนไม่ไม่แตะนะเมื่อกี้ตกใจมองเข้าไปใน
แค่หมอปลาเดินผ่านหน้าต่างที่คุณยายนอนอยู่ก็สัมผัสถึงพลังงานบางอย่างได้ ช่วงหน้าหมอปลาและทนายไพศาลจะช่วยเหลือคุณยายโมอย่างไร
เอาถุงไว้พี่ เอาถุงไว้ถุงไว้อันนี้
คืออย่างที่คิดอ่ะ จริง
ไปไป
ไม่มีใครตามมาใครตามมา
และพบกับการตัดสินใจครั้งสำคัญของญาติคุณยายโมแซ่ตัน
ถ้าให้หมอช่วยมันก็ต้องเป็นไปตามที่ผมพูดไม่เกินสองอาทิตย์ที่นี่ก็ต้องจัดงาน แต่จัดงานศพนะ ผมเชื่อว่ามีพลังงานบางอย่างเข้าไปอยู่และคืนนี้ผมคิดว่า ถ้าให้ผมช่วยผมจะเอาพลังงานตัวนั้นน่ะ มาใส่ให้เพื่อนผม เพราะหลังจากนั้น เพื่อนผมตาย
แบงค์
ผมก็จะได้อีกเทปหนึ่งครับ
แค่นี้สัตว์รักมากเลย
โอเค
ปลาไพ ดูโอสยบมารโคตรมหาปลัย